สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการประกอบเครื่องเติมอากาศในน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ช้างพ่นน้ำรุ่น 20 DIY ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 355 วัตต์จำนวน 1 แผง ชุดมอเตอร์เกียร์ขนาด 350 วัตต์จำนวน 1 ชุดค่ะ ทุ่นขนาด 7 นิ้ว 3 ทุ่นนะคะ บ่า 3 ช่องและแม่ง่ามลูกกลิ้งจำนวน 2 ชุดค่ะ ใบพัดขนาด 27 นิ้วจำนวน 4 วงค่ะ และชุดประกอบโครงนะคะประกอบไปด้วย แกนใบพัด 2 ท่อนนะคะ เหล็กฉากสำหรับโครงสร้าง 12 ชิ้นค่ะ อุปกรณ์สำหรับยึดนะคะก็จะมีจุ๊บล็อกทุ่นนะคะ cable tie แล้วก็น็อตสแตนเลสค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือคู่มือการประกอบและติดตั้งโดยละเอียดเล่มนี้นะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับไปในทุกการสั่งซื้อนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบนะคะ ก็จะมีค้อน ใช้ประแจเบอร์ 14 นะคะ ประแจเบอร์ 13 ประแจเบอร์ 10 ค่ะ ค่ะ มาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะนำทุ่น 3 ทุ่นนะคะมาเรียงกันโดยให้หมายเลข 1 2 และ 3 เรียงกันอย่างนี้นะคะ และนำบ่ารับ 3 ช่องพร้อมแม่ง่ามลูกกลิ้งวางท่อนที่ 1 นะคะ และท่อนที่ 3 ค่ะแบบนี้นะคะ วางบ่ารับ 3 ช่องนะคะ ให้ตรงกับรูที่เจาะไว้นะคะ ทั้ง 4 มุมนะคะ เสร็จแล้วใช้จุ๊บล็อกทุ่นตัวนี้นะคะ ใส่ไปค่ะ และใช้ค้อนนะคะต่อค่ะ ขยับดูนะคะ อย่างนี้ใช้ได้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะนำเหล็กฉากหมายเลข1และหมายเลข2นะคะ โดยให้วางหมายเลข1นะคะไว้ที่ด้านท้ายนะคะ และหมายเลข2ค่ะวางไว้ที่ด้านหัวนะคะ ค่ะในการวางนะคะ ให้วางตั้งฉากขึ้นแบบนี้นะคะ วางให้ตรงกับรูที่เราเจาะไว้นะคะ ทั้งสามท่อนทุ่นเลยนะคะ ค่ะใช้น็อตยึดทุ่นนะคะ ก็จะมีน็อตแล้วนะคะ แล้วก็มีแหวน 2 อัน แล้วก็มีแหวนสปริง แล้วก็น็อตตัวเมียนะคะ ค่ะ เวลาที่เราใส่น็อตนะคะ ใส่แหวนแปะลงไปแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วใส่แหวนแปะอีกตัวหนึ่งนะคะ ไว้ด้านล่าง ใส่แหวนสปริงต่อมาค่ะ เสร็จแล้วใส่น็อตตัวเมียนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ ให้ครบทุกรูเลยนะคะ ใส่แบบนี้ให้ครบทุกรูเลยนะคะ อย่าเพิ่งขันแน่นนะคะ ใส่ให้ครบทุกรู ทั้งด้านหัวและด้านท้ายนะคะ ใส่ให้ครบก่อนนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำให้เหมือนกับด้านเมื่อกี้นะคะ ใส่น็อตให้ครบทุกตัวเลยค่ะ เสร็จแล้วเมื่อเราใส่ครบแล้วค่อยมาขันให้แน่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้ประแจเบอร์12ตัวนะคะ ขันข้างบนนะคะ ขันให้แน่นค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ขันให้แน่นให้ครบทุกตัวเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะใช้เหล็กฉากหมายเลข5และหมายเลข6นะคะ โดยให้เหล็กฉากหมายเลข5นะคะ วางอยู่แบบนี้นะคะ และหมายเหล็กฉากหมายเลข6วางแบบนี้ค่ะ ค่ะนำสกรูนะคะทั้ง4ตัวใส่ในรูให้ตรงทั้ง4ช่องเลยนะคะ ใส่แหวนแปะไว้ข้างบนนี้นะคะ ข้างล่างใส่แหวนแปะไว้แผ่นสปริงค่ะ ต่อด้วยน็อตตัวเมียนะคะ ใส่ให้ครบทั้ง4ด้านก่อนนะคะแล้วค่อยขันให้แน่นในครั้งเดียวค่ะ ค่ะใส่ให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ อย่าเพิ่งขันแน่นนะคะ นำหัวเกียร์มาใส่ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราใส่น็อต4ตัวทั้งบนล่างนี้แล้วนะคะ ให้นำชุดมอเตอร์เกียร์นะคะขึ้นมาวางข้างบนได้เลยค่ะให้จากนั้นให้สังเกตนะคะว่ากล่องมอเตอร์เกียร์เนี่ยจะมีน็อต T-nut อยู่3ตัวนะคะ ให้เราวางน็อตตัวนี้ให้ตรงกับรูที่1เราวางไว้เลยนะคะแล้วก็เลื่อนไปค่ะ เลื่อนไปให้ตรงรูนู้นอันนี้ก็เลื่อนมาให้ตรงรูนะคะ พยายามให้ตรงกะให้ตรงเลยค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วขยับให้ลงไปข้างล่างนะคะ ขยับมอเตอร์ให้ลงไปตัวน็อต T-nut ก็จะตรงกับรูนี้นะคะ ค่ะทั้งสองด้านทำเหมือนกันนะคะ น็อต T-nut ตัวนี้สามารถที่จะเลื่อนได้แบบนี้นะคะเราเลื่อนให้ตรงกับรูนี้นะคะเลื่อนไว้ก่อนค่ะเลื่อนไปตรงนะคะเลื่อนไปสุดเลยค่ะเลื่อนไปตรงรูแบบนี้นะคะ ถ้าตรงรูแล้วขยับลงแบบนี้นะคะน็อต T-nut จะอยู่แบบนี้นะคะขั้นตอนต่อมานะคะใช้แกนใบพัดนะคะ งัดฝาออกมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็วางแกนด้านนี้นะคะสวมลงไปค่ะ ค่ะด้านนี้ก็ทำเหมือนกับด้านเมื่อกี้นะคะแงะฝาออกนะคะเสร็จแล้วใช้ปลายด้านที่มีน็อตแบบนี้นะคะสวมเข้าไปค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะก่อนที่จะใส่แกนเพลานะคะ เราคลายน็อตนี้ออกมาก่อนตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ และเห็นสังเกตว่าที่แกนเพลาจะมีรูอยู่นะคะ สอดเข้าไปให้ตรงรูนะคะ เสร็จแล้วใช้น็อตค่ะขันเข้าไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ เลื่อนเข้าไปให้ตรงรูนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตลงไปค่ะ ขันให้แน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้ำอีกทีนึง ค่ะเมื่อใส่แกนได้ทั้งสองด้านแบบนี้แล้วนะคะ สังเกตว่าให้มันตรงนะคะ ถ้ามันไม่ตรงเราสามารถที่ขยับตัวมอเตอร์ได้นะคะ ตรงได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มขันนะคะ ค่ะสังเกตใส่ให้ตรงบ่านะคะ ให้ตรงบ่ารับทั้งสองด้านนะคะ ให้แกนตรงแบบนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราจะเริ่มทำการขันน็อตนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงรูตรงนี้เราจะมองไม่เห็นน็อตใช่ไหมคะ เราใช้เทคนิคนี้นะคะ ยกขึ้นมานิดนึงเราจะเห็นรูตรงนี้นะคะ แล้วเราเขี่ยโดยใช้ cable tie ที่เราแถมไปให้นี่นะคะ ค่ะใช้ cable tie นะคะ เขี่ยมาให้ตรงนะคะ ค่ะ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นใช้น็อตตัวสั้นนะคะ ที่มีไปให้จะมีไปให้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ใส่น็อตนะคะ แล้วก็แหวนสปริงนะคะ นำมาใส่ตรงในรูนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งเราขันขยับน็อตมาตัวเมียมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เข้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาขันแน่นทีเดียวนะคะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ขยับขึ้นมาแล้วก็ใช้ cable tie นะคะ เลื่อนตรงรูนะคะตัวเลยวางไปค่ะ แล้วใส่เหมือนด้านนี้เลยค่ะ ใส่ไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งขันแน่นนะคะ เดี๋ยวเราขันแน่นทีเดียวพร้อมกันเลยค่ะใส่ครบแล้วนะคะ เมื่อใส่ครบทั้ง 6 รูแล้วนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ เราก็ขยับดูให้มันพอดีแล้วนะคะ จากนั้นเราใช้ประแจเบอร์ 10 นะคะ ขันให้แน่นทั้งหมดเลยค่ะ เลยนะคะ ค่ะขันให้แน่นทั้ง4มุมทั้ง6รูนะคะ ก็ขันฉากด้วยนะคะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ขันให้แน่นก็ขันไปให้แน่นให้ครบเลยนะคะ ค่ะเรียบร้อยแน่นทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะใช้ประแจเบอร์ 13 นะคะ ขันให้แน่นค่ะ ขันด้านบนก่อนนะคะ ให้แน่นนะคะ ล็อกตัวบนก่อนนะคะ เสร็จแล้วล็อกตัวล่างนะคะน็อตตัวล่างนะคะ ทำให้แน่นให้หมดทุกรูเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ ล็อกตัวบนก่อนนะคะ เสร็จแล้วล็อกตัวล่างแน่นค่ะ ขันตัวบนให้แน่นก่อนนะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ใช้ประแจเบอร์ 13 นะคะ ขันน็อตตัวบนให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วล็อกด้วยน็อตตัวล่างนะคะ ขันให้แน่นเช่นกันค่ะ ขันน็อตตัวล่างให้แน่นนะคะเหมือนกันหมดเลยทั้ง4ตัวนะคะ ขันตัวบนให้แน่นก่อนนะคะเสร็จแล้วขันตัวล่างล็อกตัวล่างนะคะ แน่นพอเป็นมือนะคะนี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราขันเรียบร้อยทั้งหมดแล้วตรงนี้แล้วนะคะ ให้ลูกค้านำจาระบีมาใส่ในช่องนี้นะคะ ใส่จาระบีให้เยอะๆเลย เสร็จแล้วปิดฝาตรงนี้ค่ะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ใส่จาระบีก่อนนะคะ ใส่จาระบีไปในนี้ให้เยอะๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะนำเหล็กฉาก A นะคะ เราจะมาร์กสีไว้ให้แล้วลูกค้าสังเกตสีนะคะ ที่ฉากนี้เราจะมีสีติดไว้ให้นะคะ ใช้ด้านฉากด้านนี้นะคะ วางลงไปค่ะ สีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าคู่กันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้น็อตเบอร์ 10 ค่ะ ขันเข้าไปค่ะ ใส่น็อตใส่แหวนแปะนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ แหวนสปริงด้านหลังนะคะ ใส่น็อตแหวนแปะนะคะขันเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วใส่แหวนแปะข้างนี้ค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงสร้างค่ะ ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเหล็กฉาก B นะคะ สังเกตเราจะใส่สีเข้าไปนะคะ มาร์คให้ลูกค้าแล้วลูกค้าใส่เหมือนกันเลยค่ะ ใส่น็อตนะคะ ใส่แหวนสปริงใส่แหวนแปะนะคะลงไปก่อนค่ะเดี๋ยวนะใส่แหวนแปะที่ด้านหลังนะคะ ใส่ครบสองอันเลยค่ะ อย่าเพิ่งขันแน่นนะคะ ใส่พอแค่พยุงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่ครบแล้วเราจะขันแน่นทีเดียวนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ด้านหัวจะใส่เป็นเหล็กฉาก CD นะคะ เราใส่ตามล็อกสีที่เรามาร์กไว้เลยค่ะ ค่ะ ใส่ตั้งฉากแบบนี้นะคะ ใส่ให้ตรงรูน็อตแบบนี้นะคะ ค่ะ เราใส่ได้เลยค่ะ ใส่น็อตกับแหวนแปะนะคะ แล้วก็น็อตตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ใส่ไม่ยากนะคะ แต่เราขันให้ขันแน่นนะคะขันเข้าไปใส่ก่อนค่ะทั้งสองตัวเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ อีกข้างหนึ่งจะเป็นเหล็กฉากดีนะคะ เรามาร์กสีไว้ให้แล้ว ใส่คู่กันแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแหวนแปะนะคะ ตามด้วยแหวน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราใช้ประแจเบอร์ 10มาขันแน่นค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ใช้เหล็กฉาก เบอร์ 7 และเบอร์ 8 นะคะ มาใส่เป็นโครงค่ะ ค่ะ โดยใช้เหล็กฉากหมายเลข 7 นะคะ วางไว้ที่ทุ่นหมายเลข 1 นะคะ ค่ะนำเหล็กฉากเบอร์ 7 นะคะ มาใส่ที่ทุ่นหมายเลข 1 นะคะ วางให้รูให้ตรงกันแบบนี้นะคะ เราเจาะรูให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ทีละข้างนะคะ ใส่ข้างนี้ก่อนค่ะ ใส่แหวนแตะด้วยนะคะ ใส่ให้ตรงค่ะ ใส่แหวนแตะไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ ยังไม่ต้องขันแน่นนะคะ ใส่แค่พอให้มันพยุงกันอยู่แค่นั้นค่ะ ค่ะ ข้างนี้ก็ใส่เหมือนกันเลยนะคะ ใส่แหวนแตะไปค่ะ แล้วก็ใส่สปริงนะคะใส่ล็อกตรงนี้ค่ะขันให้แน่นค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ ใช้ฉากเบอร์หมายเลข 8 นะคะ ใส่อีกข้างหนึ่งเหมือนกับข้างเมื่อกี้เลยค่ะ ใส่แหวนแตะลงไป ใส่แหวนสปริงค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะยังไม่ต้องขันแน่นนะคะ ใส่เข้าไปค่ะแล้วไปข้างนึงนะคะ ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็ใช้เหล็กฉากหมายเลข 3 และ 4 นะคะ วางที่ด้านหัวและด้านท้ายค่ะ โดยใช้หมายเลข 3 วางไว้ที่ด้านท้ายนะคะ หมายเลข 4 วางไว้ที่ด้านหัวแบบนี้ค่ะ ค่ะ ใช้เหล็กฉากเบอร์ 3 นะคะ วางไว้นะคะ ให้สังเกตนะคะว่าจะมีรูเจาะเนี่ย2รูนะคะ ให้ใช้รูที่อยู่เจาะห่างกว่าแบบนี้นะคะ ไว้ด้านบนนะคะ แล้วใช้รูที่เจาะแคบฝั่งนี้นะคะ ไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ สังเกตนะคะ เดี๋ยวจะใส่ผิด เพราะรูบนนี้เราจะใส่แผงนะคะ รูนี้เราจะเป็นยึดฉากค่ะ ใส่น็อตลงไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ขันให้แน่นนะคะ ขันให้แน่นพอให้มันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไล่เก็บอีกทีนึงนะคะ ทำอีกข้างนึงเหมือนกันเลยค่ะ อย่าลืมใส่แหวนแตะทุกครั้งนะคะ ไม่ยากเกินไปค่ะ ทำได้ค่ะ ค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสองด้านเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ใช้เหล็กฉากเบอร์ 4 นะคะ มันจะมี2รูที่เจาะแบบนี้นะคะ ด้านที่เจาะห่างแบบนี้ไว้ด้านบนนะคะ ส่วนนี้ด้านนี้จะใช้ล็อกฉากค่ะ ใส่ทีละข้างนะคะ ใส่ลงไปใส่ลงไปค่ะ ใส่แหวนแตะนะคะ ใส่สปริงแล้วก็แหวนตัวเมียค่ะ เอาขันแค่พออยู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอีกด้านนึงค่ะ ใส่น็อตเข้าด้านนี้ก็จะสวยกว่านะคะเอาไปใส่ไว้ข้างนอกไม่สวย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อได้โครงเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เรายังขันไม่แน่นนะคะ ก่อนที่เราจะใส่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราต้องมาจัดทรงและขันให้แน่นก่อนนะคะ สังเกตว่ามันไม่ได้ฉากเราก็ขยับขึ้นไปแบบนี้ให้มันได้ฉากนะคะ เสร็จแล้วขันค่อยๆขันให้แน่นค่ะ ค่ะ ดันเข้ามาให้ได้ฉากนะคะ ดันเข้ามาให้ได้ฉากแล้วขันให้แน่นค่ะ ขันให้แน่นทุกมุมเลยนะคะ ค่ะขันแบบนี้ให้ครบทุกเสาเลยนะคะให้แน่นทุกมุมทั้งโครงเลยนะคะขันให้ครบทุกตัวนะคะ อย่าลืมจัดระเบียบด้วยนะคะให้ได้ตรงฉากทุกจุดเลยนะคะถ้าเราไม่ตรงเราดันเข้าไปให้มันตรงฉากนะคะเพื่อความสวยงามค่ะ ขันให้แน่นทุกมุมทุกตัวเลยนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะขันให้ครบทุกตัวแล้วนะคะโดยประแจเบอร์10ค่ะใช้ประแจเบอร์10นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่แผงกันในขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแผงมาใส่บนนี้นะคะ ค่ะในการที่เราจะวางแผงไว้บนนี้ให้เราสังเกตนะคะมันจะมีสาย MC4 อยู่2เส้นเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะมีเส้นยาวและเส้นสั้นนะคะให้เส้นสั้นอยู่ฝั่งเดียวกับลูก MC4 ตัวนี้นะคะ ให้เส้นสั้นอยู่ฝั่งนี้นะคะส่วนสายเส้นยาวอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ค่ะในการใส่แผงนะคะเราจะวางเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวแผงให้คนช่วยยกนิดนึงค่ะ วางก่อนเลยค่ะ ค่ะการวางแผงนะคะวางให้รูมันจะมีสังเกตจะมีรู2รูนะคะให้วางรูใหญ่ให้ตรงกับ รูเหล็กฉากข้างบนนี้นะคะ วางไปเลยค่ะ ถ้ามันไม่ตรงนะคะเราเลื่อนโครงไปใส่ได้ค่ะ เสร็จแล้วใช้น็อตยึดนะคะ จุดแรกนะคะเราใส่น็อตให้ได้ก่อนนะคะ ใส่น็อตสปริงใส่น็อตสปริงใส่น็อตตรงนี้ค่ะทำให้เลยค่ะ โอเคจุดแรกเรียบร้อยค่ะแล้วเราไปทำจุดต่อไปเลยค่ะ ค่ะในการใส่น็อตตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถที่จะขยับให้ตรงรูได้นะคะขยับเลื่อนโครงได้นะคะ สามารถที่นั่นค่ะโครงเราสามารถขยับยกไปยกมาเพื่อให้มันตรงกับรูที่เราเจาะมาค่ะค่ะเรียบร้อยค่ะใส่ให้ครบ ทุกมุมก่อนนะคะยกขึ้นมาดูค่ะใส่ตรงแล้วค่ะ ยังไม่ต้องขันแน่นนะคะใส่ให้ครบทั้งสี่ด้านก่อนค่ะ ค่ะเมื่อวางแผงเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาเราจะมาเก็บสายกันค่ะด้วย cable tie ที่เราแถมไปให้นี้ค่ะ ค่ะเก็บสายให้เรียบร้อยนะคะ ใช้ cable tie รัดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะใช้ cable tie รัดให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะตอนเสียบนะคะ ลูกค้าเสียบเข้าไปให้สุดนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะรัดเรียบร้อยแล้วตัดให้สวยงามด้วยนะคะ ถ้ามีครีมใช้ครีมมีมีดใช้มีดได้เลยค่ะ ค่ะใส่แผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาใส่ใบพัดกันค่ะ ค่ะก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายเป็นการใส่ใบพัดนะคะ ใส่ข้างละ2ใบนะคะ ใส่ใบพัดด้านกวักไปด้านเตี้ยนะคะ หรือด้านหัวนั่นเองค่ะ ใส่เข้าไปค่ะแบบนี้นะคะ อีกใบหนึ่งก็ใส่เหมือนกันค่ะ ค่ะใบสุดท้ายเราจะใส่ให้สุดแบบนี้เลยนะคะ และเราใส่สับวางกัน สับวางยังไง ใส่ใบข้างในตั้งไว้แบบนี้นะคะ ใบที่2จะต้องสับวางแบบนี้นะคะ การขวักน้ำจะสวยกว่านะคะ สับวางกันแบบนี้นะคะ ค่ะใส่ให้ครบทั้ง2ตัวเลยนะคะน็อตค่ะ เดี๋ยวเราใช้ประแจเบอร์14ขันนะคะ ค่ะอีกด้านหนึ่งก็ใส่เหมือนกันเลยนะคะ กะเว้นระยะให้เท่ากับด้านนู้นนะคะ ประมาณคืบหนึ่งค่ะ เลยนะคะ เสร็จแล้วหมุนให้แน่นค่ะ ใช้ประแจเบอร์14นะคะ ขันให้แน่นค่ะ ค่ะก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น 20 DIY นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงเลยค่ะ ค่ะสำหรับเปิดการทำงานนะคะ ก็เปิดที่สวิตช์ที่ด้านหน้าเครื่องได้เลยค่ะ